ทุกคนเด็กพิเศษค่ะทุกคน เราบ่ใหญ่แม่ตายป๋าจ้าพี่น้องจ้า นี่ สวัสดีครับผม เด็กแคะครับผม อันนี้คือเด็กพิเศษครับผม เราเป็นเด็กพิเศษ <laughs> ดูทุกคนเป็น ว่าจังได มันเป็นแนวใด ฮะ แม่ไปไหนครับ แต่ขาแข็งเราใหญ่เนาะค่ะน้องมอเนาะ เท่าแต่แม่เราตายปลาซื่อๆบอกค่ะ เออเราเลยแคะนมเนาะบัดนี้ <laughs> เป็นตะแพงซัมแบ่นี่พี่น้องจ้ะ ซัมแบ่บักพะโลนี่ เอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะน้อง โอเคค่ะขอไปดูน้องไปดูน้อง เอาคืน ซื้อกำไรน้องกำไร เปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนจอมไปกินหญ้าน้ำเพลิน เอออ้าวอ้าวมีหมูก่อนอยู่ค่ะอีดอก โอ้ยง่ายคักอลีนี่จบเจืออลี จบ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  จบอีหลีได้อ่าบ่ได้บอกเอาได้ เพราะว่าแต่ละโตนี่อู้ยากคัก ค่ะทุกคนน้องน้องอิหยังก็ ฮะอันนี้เป็นอีหยัง
กำไร
ฮะ
กำไร
ซื้อกำไร เอาแล้วมันเรามีอีหยังในนี่นี่ เขาเอิ้นอีหยังขี่กระตอดบ่นี่
อันขี้แมงวัน
ฮะขี่แมงวันดูดูทุกคนมีไฟด้วยค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ ทุกท่านค่ะทุกท่านค่ะ นี่มีไฟด้วยนะคะน้องคนน้องมีไฟด้วยนะคะ น้องกำไร
ว้าข่อยเลี้ยงงัวจะมาหลายดอกข่อยทอดแต่18โตเขาบ่ฮอดหลายคือเจ้าเลย
23